สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม ผีกระสือนะคะ เกม Eye The Horror Game นะคะ มันเป็นเกมผีลูกตา แต่ยังซื้อตัวผียังไม่ได้นะ เดี๋ยวจะลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วไม่ลบละ รวบรวมเงินไปเรื่อยๆไง กดนี่กดนี่ โหมดคฤหาสน์ ไปกันเลย ไป เก็บลูกตาแล้วก็ถุงเงิน เออ นี่ให้ช่วยหน่อย เมื่อกี้เกมบั๊ก เมื่อกี้เนี่ยหันเร็วเกินไป หันปั๊บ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  ตามไม่ทันเลย หันและตามไม่ทัน ว่าวันนี้จะเล่นไป ตอนนี้จะเล่นไปเรื่อยเกมอาย มาพอดีเลย กำลังจะออก พริกไทยหม้อต้ม อาย เก็บอาย ทันอยู่นะ ว้ายว้าย เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันเลยเมื่อกี้ เกือบโดนตุย ขึ้นชั้นบนไปอีก เป็นชั้นที่อยากขึ้นไป แต่ก็ขึ้นไปไม่ได้ มันอยู่ตรงภาพคฤหาสน์ ลองไปดูภาพอื่นดิ นี่มันคฤหาสน์หรือโรงเรียน ไปสักทีดิ เฮ้ยไปชั้นบน ไปชั้นบน ไปชั้นบน วิ่งไปเลย เก็บอย่างเร็วมาก พยาบาลแกะไม่ได้แล้ว อ่างล้างหน้าเนี่ย อ่างล้างหน้าเนี่ย เปิดไฟดิ ไฟเสีย
Je n'irai pas par quatre chemins, je cherche un bon danseur mondain, genre espagnol.
ชั้นบนแจ๋วตุ๊กตา วิ่งแค่แป๊บเดียวเนี่ย ไม่น่าสวนตุ๊กตาเลย เก็บอาย เดี๋ยวเจ๊มาหลบเจ๊ก่อน เก็บหนังสืออีก ถุงเงินถุงเงินถุงเงินเหลืออีกถุงเดียวครบ20ถุง พาไปส่งชั้นใต้ดินนะ เยี่ยมเลย พาไปถูกทางมาก ขอบใจหลายเด้อ เก็บลูกตาไว้ใช้ ลงมา ยังลงมาทางล่าง ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ล้อแม็ก ใจเย็นกระเสือ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เยี่ยม ออกปฏิบัติการ ป้าอย่ามาเกะกะดิ ผ่านภารกิจนี้เสร็จ 7 นาทีเอง เวลาน้อยไป เดี๋ยวดูก่อน เอาโหมดแบบไม่มีผี ไปดูก่อน ไปดูห้องลับ ไปดูห้องลับ ไปดูห้องลับก่อน ที่เห็นว่าต้องเก็บของตังไว้เลยเพราะนี่ไง ผีมาอยู่ดูลูกตามาแล้ว เพลินแล้วเก็บลูกตาเพลินแล้ว ต้องหาถุงเงินไง เพราะเราต้องไอ้นี่ โหมดนี้ผีไม่อยู่ วิ่งอยู่ในบ้านได้สะดวก นี่ตู้อะไร ว่าตู้ดับเพลิง ต้องเก็บถุงเงินนะ มีข้างบน ไว้ซาลึกเชีย เดี๋ยวเราไปเอากุญแจก่อนดีกว่า ไปเอากุญแจก่อน กุญแจอยู่ชั้นบน ห้องชั้นบน ปิมลูกตา ไปเปิดแล้วหลังคา ไม่มีรหัสอีก เราเปิดห้องลับดิ เปิดห้องลับ ต้องไปดูคำใบ้นั่นอีก ดูคำใบ้ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาหน้าใครมาใส่ เก็บลูกตาเพลินแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ พ่อ คนโต พ่อคนโตแม่คนเล็ก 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 ได้จำไว้ พ่อคนโตแม่คนเล็ก ตอนนี้ยังพูดยังไม่ได้นะ ต้องอันนี้ก่อนจำก่อน พ่อคนโตแม่คนเล็ก หรือว่าแม่ เฮ้ย คนเล็กแม่ เล็ก เฮ้ย ไปดูใหม่ดิ มั่วแหละ ลืมแหละ คนเล็กแม่ คนโตพ่อ คนเล็กแม่ คนโตพ่อ มันเป็น puzzle ไง มันเป็น puzzle คนเล็กแม่ คนโตพ่อ ได้ เฮ้ย ดูใหม่ดิ ดูใหม่ดิ ใส่เพจ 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 มันต้อง puzzle มาฮะ มันทำให้เรางง เออ ลองอันนี้ดิ แม่ แม่ คนเล็ก คนโตพ่อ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  อ่ะ นี่ หรือ เผื่อใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะ เดี๋ยววันหลังให้รูปภาพสลับวันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปละ